สบายดีสวัสดีค่ะ อี พี ที่เจ็ดนะคะ ถักเสื้อโครเชต์ลายพัดคอเต่า ป้ายข้างเนาะ อี พี ที่เจ็ดนี้เราจะมาถักเก็บ ขอบป้ายของมันนะคะ ใส่ตาเข็บตรงที่เราจะใส่กระดุม นะคะ ก็อันนี้ก็คล้องไหมมาเลย เดี๋ยวจะให้ดูตัวต้นแบบ อันนี้เป็น เรากำลังจะถักตะเข็บตรงนี้นะคะ กำลังจะถักตะเข็บตัวนี้ถักตั้งแต่ดอกที่หกเนาะ สมมุติว่า ดอกที่หกหรือดอกที่เจ็ดอ๋อดอกที่เจ็ด ขึ้นตรงนี้ เลยดอกที่หกขึ้นมา อันนี้เป็นแถวแรกของเรานะคะ อันนี้เป็นแถวแรกของเราแถวใต้รักแร้ แล้วก็นับขึ้นมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหก แล้วก็เลยขึ้นมาใส่ดอกที่เจ็ด อืมใส่ดอกที่เจ็ดตรงนี้ ใส่ตรงนี้ ดอกนี้ ดอกนี้ดอกที่เจ็ดโอเค โอเคโอเค เราจะถักตะเข็บตรงนี้เนาะ มาถักกันเลยค่ะ ดอกที่เจ็ดนะคะ นี่แถวที่หก มานี้อันนี้ดอกที่เจ็ด ดอกที่เจ็ด ให้นับตั้งแต่แถวเริ่มต้นนะคะแถวเริ่มต้นตรงที่ marker ของเรา mark ไว้ใต้รักแร้นี้นะคะเนี่ยอันนี้เป็นใต้รักแร้ของเรานะคะแล้วก็เราก็ไล่ไล่ไล่มาอันนี้เป็นแถวแรกนะตรงที่ใต้ เริ่มตั้งแต่แถวแรกมานะคะก็ไล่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 มา เราจะมานับ นับ ขยับมานับให้มันกึ่งกึ่งหน่อยนะคะหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดเราจะลงแถวที่เจ็ด นะดอกที่เจ็ดเนาะนับจากจากตรงนี้ลงไปดอกเจ็ดหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ด ถึงจุดเริ่มต้นแถวแถวแรกของเรา ก็ดอกที่เจ็ดเราก็มาลงตรงนี้เลย ดอกที่เจ็ดของเรานี่ก็จะมีสองห่วงเนาะก็ลงตรงนี้เลย นะคะ ลงเข็มไว้ตรงนี้เลย บัวจะทำช้าๆนะคะเผื่อจะได้จำได้ อย่าลืมนะนับขึ้นมาตั้งแต่แถวแรกดอกที่เจ็ด แล้วก็มาจุกลงในดอกที่เจ็ด อันนี้ก็ลง อ่าขึ้นโซ่หนึ่งเนาะล็อกล็อกไหมเสร็จแล้วลงขึ้นโซ่หนึ่งแล้วก็พันหัวเข็ม นะคะพันหัวเข็มแล้วก็ คอหนึ่งคอลงไป เสร็จแล้วขึ้นมาแล้วให้รวบหมดเลยสามเส้นนะคะ ก็ลงไป ลงไปให้เสมอกันนะคะ สามเส้นเลยรวบขึ้นมา แบบนี้ แรกๆมันก็จะเป็นห่วงเล็กๆตรงไหนห่วงเล็กๆเราก็ใส่ ลงลงอ่า สมมุติว่าโซ่หนึ่งที่เราล็อกไว้เราก็ลงครั้งหนึ่งอันไหนโซ่สามเราก็ลงสามครั้ง อันไหนโซ่สี่เราก็ลงสี่ครั้งแต่ก็ต้องดูด้วยว่ามันย้วยไหมหรือมันตึงไปไหมเราก็ ปรับเอาในมือเนาะปรับเอาในมือนะคะบางทีแรงมือเราไม่เท่ากัน ไหมเราไม่เท่ากัน อย่าให้มันย้วยเยอะไป ก็แบบนี้นะคะถักแบบนี้ไปทุกห่วงจนลงมาถึง มาถึงใต้รักแร้เลยตรงนี้เลยนะคะดอกแถวแรกเลยนะคะ ถักแบบนี้มาตามบัวมาเลย เนี่ย พันหัวเข็มแล้วก็ปลดเลยปลดหมดเลยปลดทีเดียวปลดทีเดียว โซ่สามก็ลงสามครั้งโซ่สี่ก็ ลงสี่ครั้งถ้ามันไม่ย้วยไปถ้ามันย้วยก็ลงสามครั้ง โซ่หนึ่งก็ลงหนึ่งครั้งตรงไหนไม่มีโซ่ก็ ช่วงไหนที่ไม่มีโซ่ก็ลงตามหลักของมัน อ่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่บัวไม่ได้พาทำโซ่ตรงนี้ ก็ลงระยะหลักของมันเลย ช่องว่างของหลักเลยนะคะสมมุติว่ามาถึงตรงนี้ ก็ลงตามช่องของหลักเลยแบบนี้ สี่หลักแล้วก็ลงสี่ครั้งแบบนี้นะคะ นะ สี่หลักเราก็ลงสี่ครั้งเลยแบบนี้ ลงไปลงไปใน ข้างๆของมันที่เราไม่ได้ทำโซ่ไว้ก็ลงไปแบบเลย นะคะ เราน่าจะเข้าใจนะ ถักมาค่ะมาเดี๋ยวมาเจอกันอยู่ตรงนี้บัวมารออยู่ตรงนี้เลย มาถึงดอกสุดท้ายของการ เก็บโซ่นะคะ แล้วก็ ตรงนี้ ห่วงสุดท้ายเนาะแล้วก็พันหัวเข็มสองครั้งนะคะ พันหัวเข็มสองครั้งขึ้นมา ให้มันเป็นหลักให้มันแข็งแรงเนาะทีนี้ก็ โซ่หนึ่งก่อนลองดูก่อนนะคะโซ่หนึ่งก่อนแล้วก็พลิกงานกลับ อันนี้บัวก็จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่เนาะเพราะว่านานแต่เป็นปีแหละ เสื้อตัวที่เป็นต้นแบบที่ถักมาก็ไม่รู้ว่าถักแบบไหนเพราะว่าไม่มีแพทเทิร์นคิดเอาแล้วก็ทำไป นะคะทีนี้ก็ ถ้าโซ่หนึ่ง โซ่สองดีกว่าให้สูงขึ้นนิดนึง พันหัวเข็มนะคะแล้วก็ถักพลิกกลับไปมา เหมือนเดิมค่ะ รวบ สามพันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงไปในทุกโซ่เลยนะคะ ทุกโซ่ที่เราลงมา ไหมบัวมันก็จะบิดบิดหน่อยนึง อ่ามาต่อกันนะคะแล้วก็พันหัวเข็ม ถักแบบนี้ไป กลับไปกลับมานะคะ ให้มันแน่นหนา ถ้ามันย้วยๆแรกๆเราไม่รู้ว่ามันจะย้วยหรือไม่ย้วยนะคะทีนี้เราพอเรารู้ว่ามันย้วยหรือไม่ย้วยเราก็พยายามบางบางครั้งก็ข้ามบ้างก็ได้นะเผื่อไม่ให้มันย้วยไป ข้ามมาอย่างนี้ อ่าแล้วมันก็จะเป็นตึง ตึงๆให้พอดี กันอันนี้เราคือทำตะเข็บ นะคะก็ถักไปแบบนี้เลยนะ ถักไปแบบนี้สักสักสามแถวสี่แถวเนาะเพราะว่า ไอตัวตัวเป็นต้นแบบอ่ะมันจะเป็น ตัวเป็นต้นแบบมันไหมเส้นใหญ่เนาะ มันก็ถักง่ายแล้วก็กะได้ถูกนะคะแต่อันนี้มันเป็นไหมเส้นเล็กมันก็กะไม่ถูก อันนี้บัวค่อยๆเว้นมาบ้างนะคะ เว้นห่วงอ่าเว้นหลักเว้นโซ่ บางครั้งเพราะว่าบัวรู้สึกว่ามันจะย้วยๆยันๆหน่อยๆ เนาะ ก็ถักไปแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวมาเจอกันจบแถวเนาะ จบแถวตรงที่เราเริ่มต้นมาตรงไหน ตรงนี้เดี๋ยวใส่ marker ไว้ ใส่ marker ไว้จุดที่เราเริ่มต้น โอเคเดี๋ยวมาเจอกันตรงนี้นะคะ มาถึง marker ที่เรา mark ไว้แล้วนะ จบแถว จบแถวเนาะ ก็ เช็คมา สุดท้ายหรือยังถ้ายังไม่สุดท้ายก็ลงไปอีก ใส่ในสุดท้ายเลย ให้มันตรงๆกันขึ้นมานะหนึ่ง สอง เสร็จแล้วก็พลิกงานกลับอีก ก็ไปอีกเหมือนเดิม ถักพลิกกลับไปมาให้ได้ ความกว้าง เนาะตามที่ต้องการ จะเอากว้างเล็กกว้างใหญ่เท่าไหร่ก็ ถักไปได้เลย แถวที่สองเราก็ ถักเก็บ ระยะแบบ ความพอดีหรือว่าลดหรือเพิ่ม โซ่เพิ่มหลักลงไปเนาะเพราะว่าหลักแรกเราก็เก็บตามโซ่เราไม่ยังไม่รู้ว่ามันตึงหรือมันย้วยแค่ไหนทีนี้ แถวที่สองพอเรารู้ว่า มันย้วยขนาดไหนหรือไม่ย้วยขนาดไหนเราก็ อยู่ในมือของเราเนาะเราดูไปว่ามันถ้ามันล้างไปเราก็ผ่อน ลงทุกหลักแต่ถ้าตรงไหนที่มันย้วยๆเราก็เว้นหนึ่งไปประมาณนี้นะคะ บัวจะเว้นอยู่เฉพาะช่วงนี้ช่วงแบบนี้ช่วงช่วงหลุบๆตรงนี้แล้วก็หลุบๆแบบเนี้ย ตรงที่เป็นรอยต่อของดอกหลุบๆแบบเนี้ย นะ ก็ก็ได้อยู่ประมาณบัวลดมาประมาณ ถึงสิบไหมประมาณนี้แหละสิบ ประมาณสิบหลักนะคะก็ถักแบบนี้มาอีกสักรอบหนึ่งเนาะก็น่าจะได้ ไหมเส้นเล็กมันก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวแถวสุดท้ายเราคงขากลับเนาะขากลับเราก็ ไม่ได้ต้องมาอีกเพราะว่าเราต้องให้มัน ถูกทางลงมาฝั่งนี้ ตีกลับยังไม่ได้ตีกลับแล้วก็กลับลงมาอีก แถวนี้ลงมาแล้วก็แถวนี้ลงมาสุดจบแล้วก็ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็ลงไปอีกรอบหนึ่งถึงจะได้ นะคะแต่ขาลงไปน่าจะไม่ได้พันหัวเข็มน่าจะลงไปธรรมดาเพราะว่าเก็บ ให้ความแน่นหนาของตะเข็บนะคะถักไปค่ะ จบแถวของเรานะคะ ก็เหลืออยู่สองเนาะ เหลืออยู่สองหลักก็ถักให้เสร็จ ให้ถูกหลักนะไม่งั้นมันจะไม่ตรงกันจะ แหวกแหวกไป ทีนี้ก็โซ่สองอีก โซ่สองเสร็จแล้วก็พลิกงานกลับดึงให้ตึงๆนะ พลิกงานกลับแล้วก็มาลงหลักที่สอง แล้วก็ถักขึ้นไปได้เลย พอลงมาแล้วเราก็จะตัก เก็บรอบสุดท้ายนะลงลงทุกหลักแล้วก็ถักแบบนี้ไปเลย พันหัวเข็มหนึ่งครั้งแล้วก็ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งแล้วก็ปลดสามปลดสาม ทุกหลัก เราขึ้นไปอีกรอบนี้แล้วก็เราก็กลับลงมาแล้วก็ถือว่าเป็นสิ้นสุดบัวอยากใส่สีขาวจังน่าจะสวย แต่ลองดูก่อนถักไปค่ะ เหลือสองถักสุดท้ายนะ พันหัวเข็มแล้วก็ลง สองหลักสุดท้ายแล้วก็อีกหลักสุดท้ายตรงข้างๆก็รวบแล้วก็โซ่หนึ่งทีนี้ ทีนี้ก็แถวสุดท้ายละ เก็บ แล้วก็เว้นนะตรงนี้ตรงแรกนี่ไม่ไม่ถัก แบบนี้เลย ก็ลงไปแบบนี้เลย ถูกไหม หรือแบบนี้ แบบนี้น่าจะแน่นหนากว่าเนาะ เออใช่ใช่อ่ะโซ่หนึ่งมานะ ถักไปคิดไปโซ่หนึ่งมาแล้วก็ลงไปในในช่องที่สองนะคะหลักที่สองหลักแรกเราไม่ลงนะทุกแถวนะนี่นี่นี่ถ้าเราลงหลักแรกมันจะเป็นการเพิ่มอ่าเพิ่มหลักนะ แล้วก็มาลงเว้นหลักหนึ่งแล้วก็มาลงหลักที่สอง บอกช้าไปขอโทษที แต่น่าจะแนมมือมองตามมืออยู่แล้วแหละเนาะ ถักแบบนี้ นี่เก็บขอบให้แน่นหนา ค่อยๆลงไป ของพี่ๆถ้าใช้เส้นยี่สิบก็น่าจะ ถักง่ายกว่าอยู่ บัวใช้เส้นสิบหกก้วนแต่มันก็เรียบดีนะสวย ไม่หนาไป ก็ถักแบบนี้ไปเลย อย่าให้ตึงมากนะคะ อืม ถักลงไปเลยนะคะหาถึงตรงนี้แล้วค่อยมาจบแถวด้วยกันแล้วก็ตัดไหมเนาะ อย่าให้มันตึงมากอันเนี้ยอันนี้อย่าดึงให้ตึงมากให้หลวมๆไว้หน่อย พอตึงมากเดี๋ยวมันจะอันนี้ไป นะ มันจะลังไป อันนี้เปลี่ยนหัวเข็มให้เป็นใหญ่ขึ้นได้นะคะ ถ้าสมมติว่าใส่ ไซส์ หนึ่งจุดห้า ก็มาไซส์ หนึ่งจุดหก ได้ ถ้ามี ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ของบัวลองเอาเข็ม อันนี้ หนึ่งจุดห้า เหมือนกัน แต่ว่าหัวเข็มมัน มันรู้สึกว่าอันนี้มันใหญ่กว่า มาทำแล้วก็ดู ดูมันโป่งๆขึ้นมานิดนึง เป็นขอบสวย เนาะ สวยๆ โอเค บัวใช้อันนี้ บัวใช้เข็มนี้ ใหญ่ขึ้นกว่านิดนึงเนาะ ใหญ่ขึ้นกว่านิดนึง อ่ะ ถักไปค่ะ แถวสุดท้ายของเราก็มาถึง หลักสุดท้ายด้วยนะคะ ก็ สอดเข้าไปเลย ก็ X แล้วก็ ล็อกไหมไล่เลยนะคะ กำลังคิดไอเดียอยากใส่สีขาวมาเขบ แต่ลองดูก่อนทำให้เสร็จก่อนค่อยมาคิดทำใหม่ นี่ก็ ใส่ marker ไว้ก่อนนะ ใส่ marker ไว้ก่อน เผื่อมีอะไรผิดพลาดให้แก้ เนาะ อันนี้ลงสองครั้งได้นะ ดูถ้ามันจะหดๆคืนมา พันหัวเข็มสองครั้งก่อน ลงไปอีก อืม โอเค ก็ไม่สวยแล้วทีนี้ ได้ไหม โอเค พันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ แล้วลงซ้ำลงไปอีกในหลัก หลักเดิม ก็เสร็จ อ๋อ ตะเข็บของเรา เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ลอกไหมเลย ปึ๊บ ลอกไหม ถ้าใครไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ตัดไหมได้เลยนะคะ บัวอันนี้เก็บไว้ก่อน ยังไม่ตัด เผื่อมีการเปลี่ยนแปลง เข็บของเราก็เสร็จเรียบร้อย เหลือแต่ฝั่งนี้ ทีนี้เราก็จะมาขึ้นฝั่งนี้ ถักชิ้นงานฝั่งนี้ ก็จะแบบนี้ อ๋อ ได้เนาะ ได้อยู่ ได้อยู่ กำลังคิดว่าถ้าเอาสีขาวมาแขบเป็นแขบสุดท้าย จะสวยไหม แต่สีของมันก็สวยเรียบดีเนาะ โอเค แล้วเดี๋ยวมาเจอกันตรงนี้ ชิ้นงานที่สองบัวก็ ถักขึ้นมาไว้เป็นต้นแบบได้แล้วนะคะ แต่ว่าบัวยังไม่พาถัก อี พี ที่หกเนาะ ไว้ อี พี ที่เจ็ดเราค่อยมาถักกันนะคะ และบัวจะมาพาถัก อี พี ที่เจ็ดเนาะ สำหรับ อี พี นี้ก็จบไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าคลิปมันยาวไปแล้ว อ่า คลิปนี้ก็สร้างขึ้นมาเพื่อแบ่งปันเป็นแนวทางนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะคะ สร้างขึ้นมาเพื่อแบ่งปันเป็นแนวทาง ถ้าผิดก็ผิดไปด้วยกันเนาะ ถูกก็ถูกไปด้วยกัน ไม่ว่ากันนะคะ เนี่ย ถักมาเป็นต้นแบบแล้วเราก็จะถักดอกขึ้นมาให้ถึงไหล่เหมือนฝั่งนี้เลยนะคะ แต่ว่าบัวยังไม่พาถัก ไว้ อี พี ที่เจ็ดเราค่อยมาถักกันนะคะ สำหรับ อี พี นี้ก็ ขอบคุณมาก ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ